เขาพูดนะคะ ให้นักเรียนพูด เราก็ทำสัญลักษณ์มือ กา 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 ไปด้วยแบบนี้นะคะอืมครูเนยจะชอบให้เด็กทำมือ หรือไม่ก็แบบ nod your head ก็คือผงกหัวตามเสียงนะะเราจะพบว่าเสียงนักเรียนเริ่มง่ายและชัดขึ้น
ไทยคิดแอคคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับครูเนยไทยคิดอะคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก เย้ วันนี้นะคะครูเนยก็จะมาตอบคำถามทุกคนในเรื่องของการผันวรรณยุกต์และการสอนผันวรรณยุกต์ให้แก่นักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็คือให้เด็กนะคะ หรือว่าให้นักเรียนผู้ใหญ่ก็ได้นะคะทำเป็นนิ้วมือห้านิ้ว เพราะว่าตอนเราผันวรรณยุกต์ เราจะให้เขาใช้นิ้วห้านิ้วผันกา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  เพราะฉะนั้นเราก็จะวาดนิ้วออกมานะคะ แล้วก็ใส่กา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 ลงไปอ่ะเดี๋ยวคุณเนยเขียนให้ดูอ่ะยังไงนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ นี่ก็จะได้เป็นกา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  แล้วคุณเนยก็จะใส่หมายเลขไปด้วยเลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ กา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  หรือไม่ก็ใช้คำว่าปาป่าป้าป้าป่าก็ได้เนาะ ส่วนใหญ่คุณเนยชอบคำว่าปาป่าป้าป้าป่ามากกว่านะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะเริ่มสอนแบบห้าเสียง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอนนะคะ เราจะต้องสอนด้วยการเริ่มจากอักษรกลาง มันถึงจะผันได้ครบห้าเสียง อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอ่ะยังไม่แม่นวรรณยุกต์ของไทยเนี่ย จะต้องไปลงเรียนไปศึกษาว่ามันใช้ยังไงก่อน ซึ่งถ้าศึกษามาแล้วเราจะพบว่าถ้าเป็นสระเสียงยาวก็คือสระอาสระอี จะผันได้ห้าเสียง ถ้าเป็นเสียงสั้นเช่นอะกับอี มันจะผันได้แค่สี่เสียงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูตรงนี้นิดนึงแล้วก็บอกเขาไว้นะคะ หลังจากที่เราสอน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 อักษรกลางไปแล้วเนี่ย เราจะพบว่าครั้งแรกเนี่ยค่ะนักเรียนบางคนไม่ใช่บางคนอะส่วนใหญ่เลยนะคะ จะจะพูดว่าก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 าไม่ค่อยได้นะคะ สิ่งต่อมาที่ครูเนยชอบทำก็คือครูเนยจะวาดรูปแบบลูกศรการออกเสียงเพื่อไกด์นักเรียนนะคะ เช่นกา แบบนี้เสียงมันจะเป็นเสียง mid tone แบบไปตรงๆกา กา มันจะเป็นเสียงต่ำดาวลงมา กา แล้วก็กา เสียงแบบนี้ กา แล้วก็ กาหาย แล้วก็กา สวิงขึ้นไปแบบนี้นะคะ เห็นไหม เราก็จะได้กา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  เวลาเขาพูดนะคะ ให้นักเรียนพูด เราก็ทำสัญลักษณ์มือ กา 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 ไปด้วยแบบนี้นะคะ อืม ครูเนยจะชอบให้เด็กทำมือ หรือไม่ก็แบบ nod your head ก็คือผงกหัวตามเสียงนะเราจะพบว่าเสียงนักเรียนเริ่มง่ายและชัดขึ้น หลังจากนั้นนะคะครูเนยก็เริ่มให้เขาแบบทำเร็วขึ้น ด้วยการพูดกากาก้า คือแบ่งครึ่งอะแต่หลายๆคนก็มองว่าแบ่งครึ่งก็ไม่ดีนะ เพราะว่าเด็กจะจำว่ามันเป็นสามเสียง แต่จริงๆมันเป็นห้า อันนี้ก็พิจารณาเป็นส่วนบุคคลละกันเนาะอืมเอาล่ะทีนี้นะคะ พอนักเรียนนะคะ เริ่มได้ผันวรรณยุกต์ห้าเสียงแล้วเนี่ยในความเป็นจริงนะคะ ตอนเราสอนอะอาอีอีเนี่ยยังไม่ได้หรอก <laughs> จะเริ่มได้ห้าเสียงเสียงจะชัดขึ้นตอนอืออืออูอูนะคะ ซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้วอย่าไปเร่งเขามากเกินไป ก็คือค่อยๆให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะครูเนยไม่ชอบให้นักเรียนเรียนอย่างไม่มีความสุขนะคะครูมองว่าเรียนภาษามันเป็นเรื่องที่เราต้องแบบเรียนระยะยาวมีความสุขแล้วก็เรียนไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็คืออ่าเลือกเอาให้เหมาะกับตัวเองนะคะ เอาล่ะทีนี้อย่างต่อมานะคะก็คือหลังจากที่เราสอนอักษรกลางไปแล้วนะคะครูเนยก็จะสอนอักษรกลางแบบครบทุกสระ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มผสมสูงกับต่ำไปพร้อมๆกัน ในระหว่างนี้ก็จะเอาอักษรต่ำอักษรสูงเป็นคำที่สำคัญแทรกเข้ามาด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้เทคนิคและอะไรบางอย่างจากวิดีโอนี้นะคะ ใครชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะ คอมเมนต์บอกครูเนยหน่อยนะคะ ว่าชอบตรงไหนชอบเพราะอะไร หรือใครมีประสบการณ์ก็เอามาแชร์กันได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าไม่รู้จะเริ่มต้นสอนลูกสอนสามีสอนแฟนยังไงนะคะ ไทยคิดอะคาเดมี่ก็มีอบรมครูสอนภาษาไทย ตอนนี้ก็โอ้รุ่นรุ่นที่ สิบห้า สิบหก แล้วนะคะ ก็คือแบบเราเป็น professional จริงๆนะคะ ก็ inbox มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะคะ อย่าลืมนะ บอกไปว่าดูวิดีโอครูเนยมานะคะครูเนยแจกส่วนลดให้ด้วยนะ อืม ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก